ซึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นวันนี้ แล้วมันอาจจะซ้อนเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่หมอพูดสักครู่ก็คือว่าวันนี้มันมีอีกสอง movement ที่เกิดจากก้าวไกล movement ที่หนึ่งน่าสนใจท่ามกลางคนจับตาก็คือว่าสรุปก้าวไกลคุณจะเอายังไงคุณคุณจะอภิปรายหรือเปล่าคุณจะซักฟอกรัฐบาลหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เห็นแล้วว่าเขายืนยันบอกว่าเขาจะไม่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะรัฐบาลทำงานได้แค่หกเดือนข้อมูลต่างๆมันยังไม่ครบถ้วนนะครับแต่ แต่ถ้าเป็นการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติอันนี้พอจะเข้าทีอยู่นะครับซึ่งวันนี้เขามาแล้วนะฮะวันนี้คุณชัยธวัช ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาแถลงหลังจากที่มีการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับว่าที่ประชุมมีมติยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเพื่อซักถามการทำงานของรัฐบาล นะฮะมีมติตรงกันบอกเดี๋ยวจะยื่นญัตติเรื่องนี้เลยขอเปิดเลยโดยคิดว่าเวลาที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะเป็นสัปดาห์ ในช่วงสัก สามถึงห้า เมษายนนะครับก็คือต้นเดือนเมษาซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนจะปิดสมัยประชุมในสมัยนี้ ส่วนสาเหตุนะฮะวัตถุประสงค์คุณชัยธวัชบอกเบื้องต้นเราได้รวมความเห็นข้อมูลที่แต่ละพรรคทำการบ้านมาบ้างแล้วว่ามีประเด็นใดจะอภิปรายซึ่งสรุปเห็นว่าขณะนี้รัฐบาลชุดใหม่บริหารมาแล้วประมาณเกือบครึ่งปีแต่พบว่า ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนและเพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตนเองไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายและการแก้ปัญหาของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับมีการปล่อยปละละเลยนะครับให้มีกลุ่มอิทธิพลทั้งในประเทศและนอกประเทศเอารัดเอาเปรียบประชาชน ปล่อยให้ข้าราชการมีการเรียกรับผลประโยชน์รีดไถประชาชนหลักนิติธรรมถูกทำลายด้วยการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมบริหารประเทศอย่างไร้จริยธรรมไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถและไร้วุฒิภาวะนี่คือ มูลเหตุที่จะใช้ในการอภิปรายทั่วไปครั้งนี้นะครับนักข่าวถามคำถามหนึ่งถามว่าการอภิปรายครั้งนี้จะมีหลักฐานหรือใบเสร็จที่จะสามารถเอาผิดรัฐบาลได้เลยหรือเปล่า คุณชัยธวัชบอกว่าปัญหารัฐบาลชุดนี้คือไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่าส่วนที่ทำก็มีปัญหาดังนั้นอภิปรายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ต้องยอมรับว่าแตกต่างกับอภิปรายไม่ไว้วางใจทั่วไปก็คือ หนึ่งห้าหนึ่ง เนื่องด้วยในความเป็นจริงการบริหารโดยใช้จ่ายงบประมาณก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะว่าพรบงบก็ยังไม่ผ่านการใช้งบประมาณก็จะนำไปสู่การทุจริตหรือคอร์รัปชันยังต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแต่แน่นอนว่าประเด็นที่อภิปรายคงไม่ใช่เป็นการอภิปรายแบบเลื่อนลอยแต่มันต้องอภิปรายบนพื้นฐานของหลักฐานและก็ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นรูปธรรมในการอภิปรายแน่นอนอันนี้คือ movement หนึ่งนะครับของก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านที่เขายืนยันว่าจะมีการเปิดอภิปรายทั่วไปคือความรู้สึกของคนว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่เปิดซักฟอกไปเลยหนึ่งห้าหนึ่งไปเลยแบบนี้มันจะมันจะชัดเจนกว่าหรือเปล่าเพราะว่าก็สามารถลงมติได้แต่ว่าถ้าตามเหตุผลที่ก้าวไกลเขาระบุมาก็คือว่า รัฐบาลยังไม่ได้ใช้งบนะครับแล้วก็ ผลงานหลายชิ้นมันยังจับต้องไม่ได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอาแบบทั่วไปก่อนดีกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั่วไปแล้วมันจะเลื่อนลอยซึ่งตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เหมือนกันตรงส่วนนี้ท่านผู้ชมครับว่าสำหรับการอภิปรายทั่วไปเนี่ยนะฮะมันจริงๆมันก็มีกระบวนการใช้ในสมัยที่แล้วก็มีการใช้อย่างนี้ซึ่งถ้ามองตามโจทย์ของก้าวไกลนะครับและมองจากสิ่งที่เกิดขึ้นในรูปแบบของก้าวไกลที่ผ่านมาเป็นไปได้หรือไม่หรือตั้งข้อสังเกตว่าการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการอภิปรายที่สะท้อนตัวตนของก้าวไกลคือเอาละถ้าฉันเป็นรัฐบาลฉันจะทำแบบไหนในเรื่องเดียวกันหรือตรงไหนที่เป็นปัญหาและปัญหานั้นก้าวไกลจะแก้อย่างไรอันนี้น่าน่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่จะเข้าสู่ เรื่องเกี่ยวกับการยุบพรรคเนี่ย การทำให้ branding มันชัดเจนการทำให้คนจำภาพชัดเจนเนี่ยอันนี้เป็นส่วนสำคัญซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะสะท้อนผ่านตรงกระบวนการส่วนนี้ด้วยก็น่าติดตามนะครับนี่หนึ่ง movement ส่วนอีกหนึ่ง movement นะครับที่เกิดขึ้นวันนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หลังจากเสร็จจากกระบวนการคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วเนี่ยทางคุณชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็นำทีมสสก้าวไกลครับไปยื่นญัตติด่วน ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญเพื่อศึกษาการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ฟังอีกทีนะครับกรรมาธิการ วิสามัญเพื่อการศึกษาการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นผ่านอาจารย์วันนอร์ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเรื่องก็คือว่า ขอให้ตรวจสอบการกระทำของสสหรือว่าสมาชิกรัฐสภา นะคือเรื่องนี้มันเกิดจากการที่มันเป็นมามาจากคำ วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเองวินิจฉัยกรณีก้าวไกลว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง นะครับซึ่ง คำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยเป็นการกล่าวหาว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของก้าวไกลเนี่ยเป็นการล้มล้างหรือว่าใช้สิทธิเสรีภาพในการล้มล้างการปกครอง ซึ่งพรรคก้าวไกลก็โต้แย้งโต้แย้งไปแล้วว่าการเสนอกฎหมายดังกล่าวเป็นไปตามกระบวนการนิติบัญญัติ และการเสนอร่างกฎหมายไม่สามารถเป็นการล้มล้างการปกครองได้แต่ศาลเห็นว่ามีอำนาจที่จะตรวจสอบ เอ่อวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ถือว่าเป็นการถ่วงดุลฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก้าวไกลเขามองว่าถ้าแบบนี้มันอาจจะเกิดผลกระทบต่อสภาดังนั้นจึงเห็นว่าสภาควรพิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนโดยการตั้งกรรมาธิการเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษานะครับ นักข่าวก็ถามว่าผลการศึกษาเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรนะครับคุณชัยธวัชบอกว่าการดำเนินการดังกล่าวอย่างน้อยที่สุดมันจะเกิดความชัดเจนนะครับในฝ่ายนิติบัญญัติว่าขอบเขต อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีแค่ไหนซึ่งจริงๆประเด็นนี้มันมีการถกเถียงมาสักระยะแล้วตั้งแต่มีคำวินิจฉัยนั้นออกมานะครับในเรื่องของขอบเขตอำนาจของศาลและก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะแต่คุณชัยธวัชก็ขยายแล้วก็ย้ำเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าผลการศึกษานี้นะฮะจะมีส่วนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งขณะนี้ยังมีปัญหาอยู่ด้วยนะแต่ถ้าเรื่องนี้ไม่มีความชัดเจนก็จะมีปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับนี่ก็เป็นอีก movement หนึ่งที่น่าสนใจจากก้าวไกลนะยื่นตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญน่าสนใจนะครับประเด็นนี้ถ้ามองในในมิติการเมืองเนี่ย นะมันก็ชวนตั้งคำถามเหมือนกันว่ามันเป็นการวัดใจนะครับเป็นการวัดจุดยืนของพรรคการเมืองมันเป็นการวัดใจวัดจุดยืนของฝ่ายนิติบัญญัติ ได้หรือไม่เพราะถ้าฝ่ายนิติบัญญัติมองเรื่องนี้เป็นภาพใหญ่นะครับมันเป็นปัญหาเดียวกันในเชิงโครงสร้างอำนาจของแต่ละฝ่ายเนี่ย ถ้ามองจุดนี้ตรงกันนะมองจุดนี้เป็นจุดร่วมเนี่ยมันก็น่ามันก็น่าคิดว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยทั้งหมดในสภาควรจะเอาด้วยหรือไม่คือหมายถึงว่ายกมือให้มีการตั้งกรรมการเรื่องนี้หรือไม่นะฮะแต่ถ้าไม่มีหรือว่ามีกระปิดกระปอยมีบางส่วนอันนี้ก็น่าสนใจว่าเอาแล้ววิธีคิดหรือว่าแนวคิดของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเขามองเรื่องนี้อย่างไรแต่ถ้ามองลึกลงไปหน่อยก็คือว่า movement นี้ของก้าวไกลมันเป็นความพยายามส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่จะตั้งคำถามต่ออำนาจของศาลรัฐธรรมนูญขอบเขตตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะจากเรื่องในสภาแล้วก็นี่แหละการเปิดซักฟอกแบบไม่ลงมติรวมถึงการยื่นตั้งกรรมาธิการส่วนนี้มันเลยชวนคิดให้ว่าท่ามกลางกระแสข่าวนะครับว่ามีการเร่งให้เกิดกระบวนการตั้งเรื่องยุบพรรคให้เร็วที่สุดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากก้าวไกลวันนี้มาแบบรัวๆหลายเรื่องเป็นสิ่งที่ท้าทายเป็นสิ่งที่ตั้งคำถาม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ